นุ่นสุทธิภาปล่อยภาพสุดแซ่บทำแฟนคลับตาค้างร้องอื้อหือ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ตรงสเปคหนุ่มๆหลายคนสำหรับนุ่นสุทธิภาคงแนวดี เราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของเธอ ที่ทำหนุ่มๆสาวๆหลายคนติดตามจำนวนมาก และเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว @นูนซัตไทฟ้า วันนี้ วันที่ 18 เมษายน 66 เราจะพาทุกคนไปส่องทริปทะเลล่าสุดของเธอ แน่นอนค่ะ ไปทะเลทั้งทีก็ต้องจัดเต็มความเซ็กซี่ นุ่งบิกินี่โชว์วิวเธอโพสต์ลงอินสตาแกรม แฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมจำนวนมากเลยทีเดียว เอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมกันเลยจ้า